พ่อแม่เนี่ย มีบุญคุณกับลูกใช่ไหมคะ ถึงแม้ว่า
ครับ
จะดูลูกหรือไม่เลี้ยงดูก็ตามอะค่ะ คิดว่ามี
อันนี้แบบ <clears throat> เหมือนผมมองแบบเป็นอย่างนี้ดีกว่าครับ ผมว่าเรื่องการมองบุญคุณเนี่ย ผมว่ามันอาจจะมองเป็นแล้วแต่บ้านแล้วแต่บริบทของตัวเอง ซึ่งบริบทบ้านหรือบริบทของตัวเองของแต่ละคนอาจจะมีความแตกต่างกัน ซึ่งเขาอาจจะมองได้หลากหลายมากๆมากมาย อาจจะไม่ใช่ เหมือน panel ที่เรานั่งคุยกันวันนี้ไม่ได้สามารถที่จะ apply ได้กับทุกครอบครัว มันเหมือนกับแค่เรามานั่งคุยกันเฉยๆ
อืม
ส่วนตัวผมมองเองผมว่า
ใช่ค่ะ
ผมมองเป็นสองอย่างนะ พ่อแม่ผมมีบุญคุณกับผม อันนี้แน่นอนอยู่แล้ว แต่ ผม ไม่มีบุญคุณต่อลูกผม พูดเลย คือ เรากับลูกไม่ได้มีบุญคุณต่อกัน เขาต้องรับรู้ว่าเราไม่ได้มีบุญคุณ มีส่วนหนึ่งก็คือเป็นหน้าที่ที่เรารักเขามากๆและดูแลเขาได้เต็มที่ แต่พอหลังจากนี้จบไปผมวางแผนว่าผมเอง อยู่บ้านพักคนชราได้ วางแผนเรื่องการเงินได้ เราไม่มีบุญ คือ เรามาหาไปมาหาสู่ได้ แล้วก็ผมจะเกษียณโดยการที่ว่าผมก็จะไปเที่ยวกับแฟนผม แล้วก็ให้เขาทำงานไป ทำงาน ทำอะไรไปทำไป แล้วมาหาในเมื่อที่เราอยากมารัก มาเจอกัน ก็อยากเจอกันทุกอาทิตย์ก็มา แต่ถามว่า มาตอบแทนบุญคุณไหม อันนี้ไม่ใช่ แต่ถ้ามาหาด้วยความรักมาเลย มานั่งกินข้าวกันแฮปปี้ฮะ เราจัดการตัวเองได้ เพราะคำว่าบุญคุณมันอยู่ที่คำว่าต้องตอบแทนบุญคุณหรือเปล่า ถ้าตอบแทนบุญคุณด้วยกันต้องมาดูแลต้องมาเช็ดอึพาไปโรงพยาบาลนู่นนั่นนี่ ผมในฐานะที่เป็นพ่อและเป็นแม่ เรารับผิดชอบตัวเราเองได้ เราวางแผนตัวเองไว้ด้วยเหมือนกันว่า เราจะเกษียณแบบไหน เราจะพยายามตายแบบไหน เพื่อไม่ให้เป็นภาระทุกคน เพราะว่าผมรับรู้ว่าเด็กรุ่นต่อๆไปจะมีความเหนื่อยและยากขึ้นกว่ารุ่น เราอีกเยอะครับ ผมจะบอกอย่างนี้ แล้วผมบอกเลยว่าพ่อแม่ ผมมีบุญคุณต่อผมแน่นอน ผมต้องตอบแทนแก ส่วนลูกผมไม่ต้อง เรารักเขา เราเลี้ยงดูเขาได้เต็มที่ ผมไม่ได้มีบุญคุณต่อลูก แต่เรามีความรักที่ยิ่งใหญ่ ด้วยกัน เขาก็มาเติมเต็มในชีวิตเรามาก รักมากๆ เราก็ไปเติมเต็มในส่วนของเขาในมุมหนึ่ง แล้วหลังจากนั้นก็เป็นความคิดของเขาแล้วแหละ ว่าเขาอยากจะอยู่ เขาอยากจะเป็นบุญคุณไหมนู่นนั่นนี่เป็นความคิดของเขาไม่เป็นไร เราไม่ได้มีปัญหาอะไร ส่วนเรื่องเราแก่ เดี๋ยวเราแก่ของเราเอง แล้วเดี๋ยวเราพยายามรับผิดชอบตัวเราเองว่าเราจะอยู่แบบไหน อยู่ยังไง แก่แล้วไปอยู่บ้านคนชราไหม หรือเราหาบ้านเอง พยายามรับผิดชอบตัวเอง แต่เขาจะได้ไม่ต้องเหนื่อย และเขาก็ได้ใช้ชีวิตในสิ่งที่เขาอยากได้ใช้เต็มที่ เราก็จะวางแผนแบบนี้ครับ มันก็จะเป็นแบบเหมือนแต่ละบ้านมีโมเดลของตัวเองเนาะ
อืม
พยายามปรับ
ค่ะใช่ใช่
โมเดลแบบในสิ่งที่อยากได้สิ่งที่ต้องการ ผมว่าเป็นสิ่งที่แบบ เจ๋งดี ผมว่าเป็นสิ่งที่เจ๋งดี